สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศตะเช้าคึกคักพี่น้องเบิ่งควายเริ่มเบาบางเพราะว่าในห้อยเวียดนามเพิ่นเข้ามาซื่อๆบ่เข้ามาซื่อๆพี่น้องจัดหนักเอาเบิดพี่น้องกวาดเรียบแต่สายเนื้อ สีสันหลายๆพี่น้องเพิ่นสีดสีไว้เบิดเลยฉีดไว้เบิดฉีดไว้เต็มเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นในห้อยมื้อนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีคึกคักในห้อยมื้อนี้พี่น้องก็ ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะราคาควายสิเป็นจังไดก็คอยชมบ้านสมหวังชาแนลเฮาสิ อัปเดตให้ฟังอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะก็ไปพบพ้อกันมาเบิ่งรายละเอียดสวัสดีครับขออนุญาตครับผม
ครับผมครับผม
เปิดคลิปกับควายงามเพิ่
ครับครับ
นว่างามอยู่ในตัวนี้ว่างามของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งสีสันต้นโตอ่องข้อแข้งขาดีเบิดพี่น้องสูง125บวกความสูงเพิ่นพี่น้องเนาะ ต้นโตดีพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นเขาวงเขาดีพี่น้องนั่นก็แม่สาวคือกันโอ้นั่นก็คือกันพี่น้องเปิดไล่อะไรจังไดบาดนี้
แม่นี่ผมว่า7,500
17,000 กับ500
17,500ตัวนี้ห้อง5,000ครับ
นี่ 15,000 17,500 15,000พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันบ่งามคือตัวนี้ปานใดเพิ่นว่าเพิ่นก็เปิดตามความงามเนาะ
15,000 ตามความงามครับ
โอเคเลยเพิ่นมาจากไสครับนี่
จากสุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาเนาะโอ้ยเชควายเพิ่นงามอยู่เด้พี่น้องต้นน่ะทองอ่างดีพี่น้องแต่ว่าสีสันมันบ่เท่าใดแต่ว่าต้นโตดีเด้พี่น้องผมเบิ่งแล้ว นี่ตัวนี้แม่มันบ้านเฮาแม่สาวเบิดแต่ว่าตัวนี้หน้าตาสวยพี่น้องต้นโตดี
แม่ก็เงี้ยนะ
แข้งขาดีแม่ใหญ่นำเพิ่นว่าอนาคตเนาะอนาคตไปได้17,000กับ500 15,000สองแม่สาวต่อรองใส่กันแห่งถือเพิ่นว่าโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
081
081
97
974
8 9 9 7 โอ้8 8 7
87
0 4
04
ลงใจ
เอาทวนใหม่ทวนใหม่
นะ081
081
974
974
87
8704 โอเคครับผมสองแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้อง17,500ทบทวนราคาให้เพิ่น15ซื่อๆผู้ใดสนใจก็ต่อรองทั้งสองตัวต่อใส่กันแห้งถือเพิ่นว่าเนาะเพิ่นมาจากสุวรรณภูมิเอ้าขอบคุณหลายๆมาครับผม
04
อ่ะ อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งมาขออนุญาตแม่สาวหน่อยเพิ่นพี่น้องแม่สาวหน่อยงาม ขออนุญาต <coughs> โอ้ยตาย <coughs> มางามแต่พี่น้องโอ้ยสีสันต้นโตสีดอกเหล้างามงามแข้งขาดีเบิดพี่น้องหน้าตาเปิดเท่าใดลูกนี่
15,000
15,000พี่น้องสายพัฒนาลูกมีเรามีก่อควายแนวนี้อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยพี่น้องครบถ้วนเบิ่งพี่น้องหน้าตาเพิ่นงามงามพี่น้องนี่หน้าสวย ต้นโตดี15,000เพิ่นเปิดไว้ น้อยๆแต่ว่ามันงามเนาะโอเคเลยพี่น้องต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสลูก
ตะการ
ตะการบ้านใด
มันไม่ฝาด
โอ้บ้านห้วยฝ่ายพัฒนาพี่น้องเพิ่นมาจากห้วยฝ่ายพัฒนา ควายงามบ้านห้วยฝ่ายพี่น้องบ้านห้วยฝ่ายก็มีบ่อนเด้ผมสิหาโอกาสไปให้ได้อยู่บ้านห้วยฝ่ายนี่เพราะว่าผมเคยอยู่ทางนั้น อยู่แถวบ้านโคกใหญ่โคกจานโคกน้อย เนาะก็ใกล้ๆกันกับบ้านห้วยฝ่ายเพิ่นห้วยฝ่ายนี่แตะกอนเพิ่นเอิ้นบ่อนเพิ่นบ่เอิ้นตลาดนัดเด้เพิ่นเอิ้นบ่อน มีของซื้อของขายกันหลายๆก็สิเว้าไปเพราะว่าให้ชมควายงามไปนำเว้าไปนำพี่น้องควายงามหน่อยราคาก็ถือ1500 15,000เนาะเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากห้วยฝ่ายพัฒนาตาการพืชผลผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรลุง
096
096
830
830
3422
3422 1500เด้พี่น้องโอ้บ่แม่น1500เพิ่นว่า 15,000 เว้าผิดอยู่บ่เศร้าแต่ว่าควายมันงามอีหลีพี่น้องควายเพิ่นงามอีหลีเอ้าขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม ขออนุญาตต่อครับผม คือมาสีดีแท้ สีเหลืองอุยหุยเนาะสีงามงามพี่น้องเต้นต้นโตแข้งขาดีดีพี่น้องเบิ่งหน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำใส่ก่อน
26,000
26,000หม่องขาย ขั้นตอนกว่านั้นเด้
ต่อกว่านั้นก็
<laughs> ว่ากันก็ว่ากันว่ากัน
เอาเป็นคู่ก็ได้
ใจอ่อนอยู่เด้เนาะขั้นต่อหลายก็สิใจอ่อนอยู่เด้โอ้มันมาเป็นครู คู่นั้นเท่าไหร่
52,000
52,000ถ้าเป็นครู52,000
งามเลย
โอ้
กล้วยน้อย
<coughs> งามของเพิ่นอีหลีเด้ โอ้เนาะงามของเพิ่นอีหลีทั้งสองตัวงามของเพิ่นอีหลีนั่นห้อยเวียดเพิ่นกำลังมาสนใจ ห้อยเวียดนั่น แน่ <laughs> ห้อยเวียดเพิ่นเว้าเก่งๆเด้นั่นเดี๋ยวเพิ่นก็ต่อ
ฉีดแล้ว
นั่นฉีดแล้วเพิ่นว่าโอ้ยตายตายตาย
เหลือตัวนี้
ฉีดเร็วเหลือตัวนี้ 16,000 โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรก่อนเพิ่นสิฉีด
086
086
018
018อ๋อเอาเว้าใหม่เว้าใหม่
086
086
018
018
7481
7481พี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาห้อยเวียดสิเอาก่อนเพิ่นว่าโอเคเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม <laughs> ฉีดเร็วๆห้อยเวียดเพิ่น <laughs> อ่ะอย่างต่อพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทั้งนอกบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องซ้ายมาแล้วพี่น้องจะพาพี่พาน้องไป เพิ่นคือฉีดเร็วแท้ได้ฉีดแล้วบ่นี้ <laughs> ป้าฉีดตั้งเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า ไปอ้าวห้อยเวทมาแล้วบ่
ขายเบิดอะครับ
ขายเบิดล่ะโอ้ยสมาหมานแท้
มื้อนี้บ่มีหยัง มันบ่มีหยังได้หรอกได้แต่ค่าน้ำมัน
โอเคดีตัวละได้ค่าน้ำมัน <laughs> โอเค อ้าวมันหมานเด้อห้อยวัดแล้วล่ะบ่โอ้หมานคักหมานเร็วมื้อนี้พี่น้องต่างคนต่างหมานหมานเร็วเร็วพี่น้องมีแต่ผู้มันหมานเด้พี่น้องในห้อยหมานแล้วบ่เป็นตาแซ่บแท้ห้อยแสนกับหมานในมื้อนี้ห้อยเวียดเข้ามาเป็นบ่ห้อยแสนหมานขนาดต่างคนต่างหมานฮะ
บ่ได้กินเบียดพ่อโต
แม่นบ่โอ้บ่ เวียดหลายเด้มื้อนี้เขาเจ้าซื้อหลายๆ อ่ะอย่างต่อพี่น้องทักทายครับเอ้าห้อยท่อมได้จังได้มาอีก
พอพันอีก
โอ้พอพันอีกแบบหนึ่งเพิ่นว่าห้อยท่อมได้พอพันมาเอามาเปิดราคาให้ห้อยท่อม เท่าไหร่ห้อยท่อมนี่ 22เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอู้ยแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องหน้าตาตนโตเพิ่น5 เดือนท่อนเด้พี่น้องห้อยท่อมเพิ่นได้มาร้อยแม่เพิ่นสูง145ว่าซั่นเพิ่นว่า22เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้อย่างเดียว อุ้ยสุดยอดมึงหันเพิ่นก็ขายควายแคะมื้อนี้เพิ่นมาขายควายรอบาทนี่โอเคเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยทอมอีกเทื่อนึง
093
093
925
925
1736
1736ห้อยทอมรอก็เจ้าของว่าซั่นบาทนี่โอ้ยเว้าไปเจ้าของรอกว่าอยู่เนาะรออยู่อีหลีเลยเอาไปเป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียวพี่น้องพอคุ้มฝูงได้นำ22เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆห้อยทอมมันมานะครับผม ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ มันลูกมันซะบ่นั่น บ่แม่นลูกมัน อันของผู้ใดซะ <laughs> คือห้อง บ่จักพี่หลาห้องหาแม่ซะบ่เพิ่นผูกไว้บ่แม่ได้มา2ตัวบ่ อ้าวห้อยบอลได้มา2ตัวแม่นี่เปิดเท่าใดห้อยบอลนี่
60,000ครับ
ฮะ 60,000นี่พี่น้องแม่นี่60,000เขาวงเดือนพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าเขาวงเดือนเขาออมเงินออมทองแม่บักใหญ่สูง140ได้เนาะห้อยบอลเนาะ สูง140ได้เลยพี่น้อง60,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่พันธุ์นี่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้อย่างเดียวควายสายพัฒนาจากโคกจากคอกโอ่งซิ่งบ่ธรรมดาพี่น้องเพิ่นคัดสรรมาแต่ละตัวแม่นี่เปิดเท่าไหร่บาทนี่
85,000ครับ
15,000เท่าไหร่ก็85ท้องบ่นี่
2 เดือน
ตัวนี้ท้อง2 เดือนแล้วพี่น้องใส่พอได้ไว้ห้อยบอล เจ้ากล้วยใส่เจ้ากล้วยไว้2 เดือนแล้วพี่น้องอุ้ยสูง140ได้อีกบ่นี่143พี่น้องป้าดต้นโตพี่น้อง85เพิ่นเปิดไว้แข้งขาดีดีพี่น้องแข้งขางามต้นโตดีดีพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดสุดยอดควายเพิ่นพี่น้อง85เพิ่นเปิดไว้ท้องแล้วพี่น้องเอ้า <laughs> อ่ะต้นนั้น60เนาะต้นนั้น60,000ต้นนี้85ห้อยบอลได้มา2แม่บักใหญ่พี่น้องตัวนี้ท้องแล้วดิพี่น้องใส่เจ้ากล้วยไว้สีสันสุดยอดเลยพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยกล้วยห้อยบอล
099
099
190
190
0313
0313พี่น้องผู้ใดสนใจกับโซฟาโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมาครับผม มาแน่ละบ่ห้อยแฮก โอ้บ่ โอเคครับผมอ้าวสวัสดีครับท่านวัฒมาสวัสดีใดแล้ว
ครับ มาเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้เรียบร้อยโอ้มาแล้วบ่ห้อยเอ
เอาควายเนื้อมาขาย
โอ้เรียบร้อยควายเนื้อมื้อนี้เป็นจังไดห้อยเอหมานคักเนาะ
ก็พอได้ขายครับแต่ว่าถ้าซื้อแพงก็บ่ได้ขายคือกันครับ
เวียดนามเข้ามา โอ้ <laughs> อันนี้คือห้อยเอรูปหล่อห้อยเอ101 พี่น้องเพิ่นมากับแม่เพิ่นเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับ ครับ
โอเคเลย คุณแม่เพิ่นมากับอันบ่าวสุริยาพุ่นบ่าวสุริยาแล้วภารกิจแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นมาเบิดครอบครัววันนี้โอเคผม
จังไดก็ฝากช่องเบ้าสุริยะ
อ่ะ
Channel ด้วยครับผมเด้อ
โอเคเลยครับผมนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม
โอเคครับผมอ่ะ
ฝากช่องน้อยๆจากช่องไหนครับเด้อ
เว้าเก่งเก่งหอยบ่าวสุริยานี่เว้าเก่งครับผมพอรอลูกไส้ก็รอพี่น้องโอเคเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม
แม่สวยแม่สวยบ่นี่
แม่ก็สวย <laughs> โอเคครับผมลูกไผ่ก็งามว่าซ่านนั่นนะโอเคครับผมเบิดครอบครัวมามื้อนี้มีความสุขเนาะมีความสุขเอาขอบคุณหลายห้อยซ่าหมานแล้วบ่
มันนะครับ
โอ้ยห้อยซ่าหมานครับมื้อนี้ ขออนุญาตทางพี่อ่ะ มาเบิ่งทางพี่น้องเบิ่งควายทางพี่น้องควายงามหลายเด้พี่น้องถ้าเอ้าห้อยต่ำมันแล้วบ่
อยู่ทั้งรถครับ
โอเค ซื้อแล้วบ่หรือเอาไป
ซื้อคนครับทั้งรถ
โอ้ซื้อเพิ่นเสียวเมื่อเพิ่นเอาไว้ทั้งรถแล้วห้อยต่ำเพิ่นหมานแล้ว ควายเพิ่นผูกไว้นี่เพิ่นคล้ายๆกันเลยเด้พี่น้องพี่ โอ้ย ห้อยต่ำมาแข่งห้อยเวียดบ่ห้อยเวียดเข้าหลายว่าซั่นมื้อนี้แม่นบ่ห้อยต่ำ
ห้อยเวียดกับเราหลายอยู่ครับ
หลายว่าซั่น
กับว่าปานไหน
มื้อวานนี่ผมมานี่เกลี้ยงตลาดเลยห้อยเวียดเข้าเอาว่าซั่นโอเค
ซื้อบ่ปานไหนครับ
บ่โอ้ อ่ะมันหมานเด้อห้อยต่ำเด้อ อ่ะมาเบิ่งทางพี่น้องโอ้พอพันเผือกผู้ใดน้อพี่น้อง ทางนี้เพิ่นฉีดสีไว้นี่แสดงว่าเพิ่นได้กันแล้วพี่น้องเพิ่นได้กันแล้วบ้านสมหวังชาแนลผ้ายางมาพี่น้องเนาะ พูดอ่ะเบิ่ง บรรยากาศ เพิ่นแต่งเขา เฮ็ดหยังครับมันนี่ เฮ็ดหยังมัน แต่งเขา แม่นบ่โอ้หลบ โอ้เพิ่นหลบมันหลบเขานึกว่าเพิ่นแต่งเขา <laughs> อ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองกันบักปูหลายเด้อพี่น้องเพิ่นฉีดสีไว้คือเพิ่นได้ขายแล้วเด้ เพิ่นได้ขายกันล่ะ ได้ขายแล้วบ่ครับนี่
ยังครับยัง
โอ้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ไม่ได้ขายดอกครับ
อุ้ยเขามันคือโพดแต่ว่า40ปาดเขาใหญ่
ว่า 46 46 น้อย44นึงครับ
โอ้ไกลกันละตัวใกล้กันละ
ยังรูปอยู่สวยมากให้38
โอ้ย เขามันคือใหญ่แต่เขามันปาดเขาไอ้เจ้า8นิ้วตัวนี้พี่น้องย่าว่าลาดตนโตสูงบ่เท่าไหร่แต่ว่าตนโตดีเนื้อหนังดี เปิดไว้40
46
46เพิ่นเปิดไว้พี่น้องตันดีครับพี่น้องตนโตดีดีพี่น้อง
เย่ขายตัวละ 4ยังเอาซุ่มมัน
ปาดโตพี่น้องพุ่นน่ะ
มา
ห้อยเวียดเพิ่นว่าได้บ่
มีลุง
ขายประกันให้แน่นั่น
โอเคเด้อโอเคเด้อเอาตัวนี้ก็ได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรก่อนเนี่ย
เออมันจะงามมันลงตัวนั้น เบอร์โทรมีครับ
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาจากไสเฮ้อ
เอาเบอร์เขียวก็ได้
เอาเบอร์ผมก็ได้เถอะสาวโทรหา
เออ เอาขออนุญาตเบอร์โทร
095ครับ
095
696
696
0045
ฮะ
0045
0045 46โทรมาหาเพิ่น
ให้ผู้สาวได้โทรมา
เพิ่นสิขาย โทรมาหาเพิ่นนี่แต่ว่าผู้นี้สิขาย46เพิ่นเปิดไว้โอเค
ห่างนี้เราสิแก้ไปส่ง
โทรมาจีบเด้ออย่าโทรมาต่อควายเพิ่นว่าโอเคโอเคขอบคุณหลายๆมานะครับผมขอบคุณหลายๆไสล่ะตัวใดล่ะนี่บ่ ปาโท
สองนี่ละ
อุ้ยตัวนี้เพื่อโพดพี่น้องสมารอที่พี่น้องปาดเบิ่งแข้งขาตนโตหน้าตา สุดยอดสายใดเฮ้อ ควายเพิ่นหูสายบ่
ลืมเอาใบมา
โอ้เพิ่นมีใบอยู่เบิ่งหน้าตาลอยอีหลีเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้พี่น้องพูดอ่ะกระบาลเพิ่นพี่น้องวงเขางามๆวงเขาใหญ่บักพร้าวงามพี่น้องอ่องข้อ3เส้นนี่พี่น้องพูดอ่ะ1 2 3บักพร้าวใหญ่แข้งขาโพดหลายเนาะแข้งขาใหญ่พี่น้องพูดอ่ะสูง140เท่าใด
150
150ไป
ป้า150ปลายพี่น้องป้าโธ่
ฮอดเมษาสิถึง3 ปี
ปื๊ดโธ่พี่น้องใส่งานได้เลยเนาะ
ครับ
ใส่งานได้เลยเพิ่นมีซื้ออยู่บ่
ผมเลยการ ฮะ
ซื้อว่าจังได
ซื้อบางได้ตั้งซื้อให้เราที่นั่น
โอ้นี่บ่
แต่ว่าตั้งซื้อเด้อมันจึงสินี่เด้อตั้งซื้อเด้อมันจึงเท่
ถ้าแก้ก็ตั้งให้ร่องมือนี่
เฮ้ย
แต่ว่าสายพันธุ์อยู่ด้วยครับ
มีโอ้ยลูกมีเรามีกอนี่ตัวนี้รับรองลูกหลอดแน่นอนมันตนโตดีพี่น้องพูดน่ะเพิ่นมาจากไสฮือ
มาจากอันพุ่นละครับ อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญโอ้จากอำนาจเจริญบิ๊กอำนาจที่นี่ เพิ่นว่าบิ๊กบิ๊กนั่นบิ๊กนี่เขาก็ว่าบิ๊กอำนาจที่แล้วมันงามเด้พี่น้องพูดอ่ะงามรอของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องพูดอ่ะเปิดเท่าใดบาทนี่
75ครับ
75เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง70,000กับ5,000ในราคาพอพันใส่งานแล้วเพิ่นว่าใส่งานแล้วเด้พี่น้องนี่โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องโอเค อันสาวคาราบาวแดงแน่
พากันย่างบ่
นี่บ่ต้องโทษนี่บ่ต้องโทษมาเลยมาเลย โอเค โอเคอันต้นนี้เท่าใดนี่ ครับ
ว่าเพิ่นเปิดไปเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้เพิ่นบ่ฮู้ราคาเนาะโอ้แต่ว่าก็งามคือกันเนาะเอาตัวนี้เอาขออนุญาตเบอร์โทรตัวนี้ก่อน
090
090
270
270
3712
3712พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ในราคาพอพันพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมา
ครับผมครับผม
เพิ่นมาจากอำนาจบิ๊กอำนาจเพิ่นว่า บิ๊กอำนาจเด้อพี่น้องต่อไปสิได้ยินชื่อบิ๊กอำนาจเด้อพี่น้อง <laughs> งามกว่าพอดีดีอ้าวมันมานครับผมบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ